แม่ทัพภาคสองก็ไม่ได้ออกโผล่หัวออกมาพูดกับพี่น้องประชาชนเลย หาความรับผิดชอบกับใครไม่ได้เลยครับ ในสังคมนี้ สมิหนำออกมาบีบน้าตา อย่าด่าทหารเลยครับ อย่าด่ากองทัพบกเลย เป็นองค์กร ถ้าด่าให้มาด่าผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการตรงไปตรงมาช่วงคุยกับอดิศรจากกระผมอดิศรเพียงเกต วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 ผมจั่วหัวเรื่องไว้ว่าน้ำตาผบ.ทบ.กับการลาออก เมื่อวานนี้ครับ ผมพยายามทนฟังการแถลงข่าวของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อย่างแม่ไม่เคยอืดอาดเบื่อหน่าย เชื่องช้าอะไรจะป่านนี้ครับ ผมก็ทนฟังเกือบจบ จนถึงขั้นที่นักข่าวถามนั่นแหละครับ มีการพักเบรกมีการดื่มกาแฟมีการดื่มน้ำมีการเช็ดน้ำตามันเป็นฉากที่ผมไม่เคยคิดว่าคนขนาดผบ.ทบ.จะใจเสาะหลั่งน้ำตากับการเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น เขารอฟังความรับผิดชอบของท่านครับ เขารอฟังว่าท่านจะลาออกหรือเปล่า แต่ฟังไปแล้วผมไม่สมควรลาออก เพราะผมเป็นฝ่ายสนับสนุน ที่ผมไม่ได้เข้าไปจัดการในเทอร์มินอล 21 ก็เพราะว่ามอบอำนาจ มอบให้ผบ.ตร.เป็นคนจัดการ ได้แต่เพียงสนับสนุนครับก็ว่ากันไปครับ น่าเห็นใจคนปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานยากครับภายใต้ประชาชนที่เยอะแยะที่อยู่ในห้างนั้น ผมเข้าใจครับ แต่ประชาชนอยากฟังว่าผบ.ทบ.เนี่ยได้มีมาตรการความปลอดภัยอะไร ได้ดูแลคลังสรรพาวุธในค่าย ซึ่งจ่าคลั่งเนี่ยไปบุกมาไปบุกเอามาเยอะแยะนะครับ ทั้งรถฮัมฟี่ แล้วก็ยิงพลทหารตายเนี่ยมีมาตรการอะไร รักษาความปลอดภัยไม่ให้บุคคลอื่น ซึ่งไม่มีหน้าที่เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางทหาร อาวุธสงครามนี่ออกไปใช้โดยพลการที่เรียกว่าปล้นนี่แหละครับ ฟังดูแล้วท่านไม่ได้เน้นประเด็นนี้เลยครับ แสดงว่าท่านละหลวมละเว้นแม่ทัพภาคสองก็ไม่ได้ออกโผล่หัวออกมาพูดกับพี่น้องประชาชนเลย หาความรับผิดชอบกับใครไม่ได้เลยครับ ในสังคมนี้สมิหนำออกมาบีบน้าตา อย่าด่าทหารเลยครับ อย่าด่ากองทัพบกเลย เป็นองค์กร ถ้าด่าให้มาด่าผมหมายความว่าด่าแดงเองอะด่าผบ.ทบ.เอง ผมก็ขอด่าผบ.ทบ.หน่อยคุณเป็นผบ.ที่ทำให้กองทัพบกตกต่ำที่สุด ตั้งแต่มีประเทศไทยมาแต่มีกองทัพ ของประชาชนกองทัพบกมาครับตกต่ำยุคตกต่ำที่สุด ซ้ำมินำยังพูดว่า ทหารถ้าลั่นไกปืนยิงประชาชนเขาก็เป็นอาชญากรเขาไม่ใช่ทหาร แหม ก็ยามปัดเป็นวาทกรรมสร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่อปัดความรับผิดชอบของตนเองและปัดความรับผิดชอบของกองทัพอย่างนั้นหรือ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ครับจะต้องมีการสอบสวนเอาโทษเอาภัยหรือว่าถอดยศถอดนั้นเขายังเป็นทหารอยู่ เขาขโมยเขาไปเอาปืนมาเพื่อไปเข่นฆ่า ประชาชน ผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเกือบ30กว่าศพกับบาดเจ็บสาหัสไม่รู้จะเสียชีวิตเพิ่มหรือเปล่า ผมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผบ.ทบ.พูดหลายเรื่อง ในสมัยท่านอยู่อีก 6 7 8 เดือนที่จะถึง30 กันยาปี 2563 เนี่ยท่านบอกว่าทหารตอนรับราชการอยู่นี่บ้านพักมีเต็มเมื่อเกษียณอายุแล้วก็ต้องออกไป ผมจะรอฟังนะ ผมขอแนะให้ ถ้าคุณทำจริงเนี่ยผมยกนิ้วให้ก็ได้ ไล่ไอ้บุคคลที่ มีบ้านในราบ11ออกหน่อย ยังกะบ้านคฤหาสน์เลยครับใหญ่โตมโหฬารอดีตผบ.ทบ.คนไหนคนเล่า ไม่รู้ว่า บิ๊กแดงหรือว่าพลเอกอภิรัชต์เนี่ยรู้หรือเปล่าไล่พวกนี้ออกไปหน่อยอยู่บ้านหลวงฟรีใช้น้ำประปาใช้มีทหารรับใช้พวกนี้เกษียณอายุแล้วไล่ออกไปหน่อย ผมไม่เห็นด้วยครับในการแถลงข่าวของท่าน หาความรับผิดชอบไม่มีเลยถ้าเป็นต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมลาออกไปแล้วรัฐมนตรีช่วยกลาโหมลาออกไปแล้วผบ.ทบ.ลาออกไปแล้วแม่ทัพภาค2ลาออกไปแล้วนี่ยังมาหลั่งน้ำตาขอความเห็นใจทหารอีก แม่ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ <laughs> อยากจะทำอะไร กับท่านสักหน่อยเพราะว่าท่านให้ด่าท่านคนเดียวผมขอด่าคุณอีกด่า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  ยังไม่สะใจครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้คุณปัดความรับผิดชอบได้ยังไงผู้บัญชาการทหารบก คุณอ้างแต่ประวัติของคุณเป็นมาอย่างไรผมก็ไม่อยากขุดคุยประวัติของท่านของคุณหรอกครับ ผมก็รู้ว่าคุณเป็นใคร ครอบครัวคุณเป็นยังไงเติบโตร่ำรวยมายังไงผมก็พอทราบอยู่แต่ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดกันตอนนี้ครับเอา ฟังไว้นะครับ ท่านจะให้อภัยหรือเปล่า ผมเนี่ยผมไม่ให้อภัยคุณ คุณดูแลความมั่นคงของชาติบ้านเมืองแต่ความมั่นคงความปลอดภัยในกองทัพในค่ายทหารเขาวนอยู่นั้นเป็นชั่วโมงทหารหายไปไหนกันหมด หรือว่าเป็นวันมาฆบูชาวันหยุดไม่มีทหารทำงาน วนอยู่ในค่ายเนี่ยกว่าจะออกมาได้ครับมาที่วัดป่าตั้งหลายชั่วโมง ระยะทางไม่รู้กี่สิบ20 กิโลมีกี่ไฟแดงกว่าจะถึงเทอร์มินอล21ครับทำไมไม่มีวอทำไมไม่ส่งข่าวอะไรกันเลย แม่ ผมไม่ใช่ทหารครับแต่เห็นระยะทางลักษณะอย่างนี้ต้องมีการสกัดกั้นมีอะไรบอกข่าวเล่าแจ้งให้คนที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายมหาดไทยตำรวจทหารไปอยู่กันไหนหมด ไปอยู่กันไหนหมดไม่รู้ว่าเขาเอาอาวุธไปเหรอแม่ แก้ตัวไม่ขึ้นแล้วครับลาออกไปเถอะ ลาออกไปเถอะเพื่อให้กองทัพบกได้มีศักดิ์ศรีขึ้นมา ทหารจะได้มีศักดิ์ศรีภายใต้การนำผู้นำที่มีความรับผิดชอบสูงต่างประเทศเขาไปแล้วนี่หนังหนืบแม่ยังกระตุกแกโอ้ย รักอะไรมากมายนะ ท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ พรรคร่วม ฝ่ายค้าน6พรรค จะได้ประชุมกันเรื่องกรณีวันพฤหัสบดีที่จะถึงวันที่13ว่าจะ ในการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี63ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้ให้สภาผู้แทนราษฎรลงมติใหม่ในวาระ2และวาระ3ผมทราบครับเมื่อวานนี้ผมเคลื่อนไหวทาง ตรงไปตรงมาของเราเนี่ยครับบอกว่าไม่ควรร่วมสังฆกรรม ไม่ร่วมโหวตในวาระ2วาระ3ตามคำสั่งอันไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญครับไม่ได้ ตัดสินตามบรรทัดฐานเดิมคนเสียบบัตรกฎหมายต้องตกเป็นโมฆะทั้งฉบับอันนี้เลือกเป็นโมฆะบางชิ้นบางชิ้นก็ใช้ได้แล้วก็สั่งข้าม เป็นลักษณะคำสั่งบังคับคดีเลยครับให้สสและสวลงคะแนนในวาระ2และวาระ3และวาระเห็นชอบของวุฒิสภาต่อไปผมถือว่าเป็นการแทรกแซงก้าวก่ายของอำนาจ ตุลาการ ระยะเวลาพิจารณางบประมาณแผ่นดินมันเกิน105วันแล้วครับ คุณจะบัญญัติรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เหรอศาลรัฐธรรมนูญผมจึงขอขอบพระคุณท่านสสทุกท่าน ที่สังกัดพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่ พรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังปวงชนไทยนะครับ6พรรคการเมืองที่รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวในฝ่ายประชาธิปไตยที่จะไม่ร่วมโหวต ในคำสั่งอันละเมิดต่อรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของฝ่ายนิติบัญญัติของฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรครับก็ให้รัฐบาลก็ให้สสรัฐบาลซึ่งทำผิดเองเนี่ยรับผิดชอบกันไปเลยครับรับผิดชอบกันเลยไม่ร่วมกระทำความผิดซ้ำซากอีกกับคนที่ทำความผิดแล้ว จึงขอขอบพระคุณนะครับวันนี้ผมก็จะเข้าประชุมกับ6พรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรห้อง301ครับพบกันแค่นี้นะครับขอให้กำลังใจทุกฝ่ายขอเรียกร้องโดยไม่หวังว่าจะมีการปฏิบัติจริงหรือเปล่าให้แดงลาออกจากผบ.ทบ.ร้องไห้ไม่มีน้ำตาของคุณเนี่ย มันใช้กับความสูญเสียที่คุณมีหน้าที่จะต้องดูแลแม่ทัพภาคสองหายหัวไปไหนต้องรับผิดชอบลาออกไปครับขอบคุณครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ